สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทำลาบหมูค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่เครื่องในหมูลงไปต้มค่ะ เราต้มค้างไว้ก่อนนะคะ เราไปทำส่วนของเนื้อก่อนค่ะ หั่นเนื้อเป็นก้อนเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่เครื่องปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วก็ตักออกใส่ถ้วยพักไว้นะคะ ต่อไปเราไปดูเครื่องในของเราถ้าสุกแล้วเราก็ตักออกใส่จานพักไว้ให้เย็นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามารวนเนื้อหมูกันค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ แล้วก็รวนให้เนื้อหมูสุกนะคะ พอสุกแล้วนะคะ เราก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อไปเราไปเตรียมหั่นหนังหมูแล้วก็เครื่องในหมูไว้ค่ะ หนังหมูเขาจะมีมันนะคะ แล่เอามันออกก่อนค่ะ แล้วเราก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราได้เครื่องในหมูที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เรานำเครื่องในแล้วก็หนังหมูนะคะ ไปคลุกกับเนื้อที่เรารวนไว้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเราจะปรุงรสนะคะ เมื่อกี้เห็นเยอะๆไม่ได้ปรุงหมดนะคะ แบ่งออกมาปรุงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวทานไม่หมดค่ะ เริ่มที่ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ต่อด้วยพริกป่นค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นเลยค่ะ เอาที่ตัวเองคิดว่าอร่อยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ได้แล้วเราก็ชิมรสนะคะ ถ้าได้รสที่ถูกใจแล้วนะคะ ก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็ผักสดนะคะ อร่อยถูกใจแน่นอนเลยค่ะ ไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ